สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ Honda Accord ครับ ปี สองพันสิบหก นะครับผมครับ ครับ อ่า เรามาดูสีรอบๆคันก่อนนะครับผม คันนี้ครับสีสวยเลยนะครับ เป็นสีเทานะครับผม เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับ อ่า ฟังเสียงรอบๆคันนะครับผม ครับ เอ่อ ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดู ด้าน ด้านในนะครับผม คอนโซลด้านหน้านะครับ เบาะสวยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับผม อ่า นี่ครับ อ่า เราจะไปด้านด้านข้างนะครับ อ่า นี่ครับ ด้านหลังนะครับผม นี่ อ่า ล้ออะไหล่มาครบนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือมีครบนะครับผม รถสวยไม่มีโดนะครับ ด้านข้างนะครับผม อ่า ผมจะถ่ายช้าๆนะครับ ทุกมุมมองนะครับผม คันนี้นะครับ วิ่งไปอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเก้า นะครับผม เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ อ่า นี่มีระบบนำทางด้วยนะครับผม Navigator นะครับ โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย แอร์แป๊บเดียวเย็นเลย ตอนนี้ผมสตาร์ทไว้นะครับ สักพักเอง แป๊บเดียวเอง นะครับ นี่ครับ อ่า กุญแจนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านเครื่องยนต์กันนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ใครสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ หาไปใช้งานนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับผม Honda Accord ปี สองพันสิบหก นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ